นี่คือเหตุการณ์ที่ผมเล่นคาปักกิ่งแล้วรถมันพังนะครับ ดูครับ ผมเร่งแล้วนะ ผมไม่ได้ปิดเสียงนะ วิ่งไม่ออก ไป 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 รถพังละ กลับบ้านดีกว่า เฮ้ย ไม่ได้ รถเราวิ่งเอาก็ได้ เฮ้ยเอาซากรถไปทำอะไรดีนะ นี่ซากรถไปทำอะไรเนี่ย วันนี้ผมจะมารีวิวซากรถของ Mini Cooper S กันนะครับ นี่ครับ ข้างหน้าผมไปชนอะไรมาก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย นะ แล้วก็ นี่คือข้างหลังนะ ข้างหลังก็บุบไปแล้ว Cooper S ตัวนี้ก็เก่า ตัวเก่า แล้วก็นี่คือซากรถ This is ซากรถ นะครับ นี่ขับไม่ได้แล้วนะ ฮัลโหล รีวิวเฮ้ย ขับได้เหรอ เฮ้ย รอด้วย เฮ้ย มันขับได้ไงอ่ะ โอ้เจ้าโอ้ย ไปแล้ว ไม่ได้ล็อกไว้อ่ะ โอ้ยตาย โอ้ยแสดอ่ะ โอ้ย เอานี่กูเอมันทำไม นาเจแกรู้สึกผิดหวังมาก กลับเถอะ ซากรถก็เงี้ยแหละ ซากรถโดนปล้น ไป เมนู